สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดใคร
วันเกิดลาซาด้า
อ่าก็เลยส่งของขวัญมาให้เราทำไมเราถึงไม่ส่งของขวัญให้ Lazada ก็ขอบคุณ Lazada มากเลยนะคะนี่กล่องน่ารักมากเวอร์
เปิดดีดีปิดก่อนมันปิ้ว
เขาวางยาหนูหรือเปล่า
เขาไม่ได้วางเองอะไร
อืมส่งอะไรมาให้ครับยี่สิบเจ็ดมีนา Lazada Party เจ็ดปี ดีลดีต้องช็อปลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า เจ็ด ล้านดีลโอ้โหจัดเต็มมาก ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็คือเป็นวันเกิดของ Lazada เขาที่ครบรอบ เจ็ด ปีถูกไหมเขาก็เหมือนจะมีการลดราคาของนู่นนี่นั่น น่ารักจังเลยอ่ะโห โอ้โห อันนี้คือสิ่งใดก่อน ถุงผ้าไปอีก ถุงผ้าใดๆ น่ารักจริงๆ ขอบคุณทาง Lazada มากๆเลยค่ะ กล่องสวยมากนะคะ ตั้งเอาไว้แป๊บโต๊ะเต็มไปด้วยโฟมอ่ะ เอาออกไปออกไป มาถึงของขวัญชิ้นใหญ่ของเรา อยากได้มานานแล้วเว้ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ นี่ โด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 แกะก่อนไหมล่ะ เป็นหม้ออัดแรงดันอ่ะที่มาสเตอร์เชฟก็ชอบใช้กัน เออ มีเป็นของตัวเองแล้วเว้ย ใช้ยังไงวะ เราจะทำครัวระเบิดไหม สิ่งใดๆถ้าเพื่อนๆแบบว่าซื้อมาใช้เราควรจะต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดดูเหมือนกันนะ เพราะมันอัดแรงดันเข้าใจใช่ไหมเหมือนเป็นการตุ๋นอาหารให้ปรุงเสร็จได้โดยรวดเร็ว อาหารที่ใช้เวลาแบบชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะก็ใช้เวลาเพียงแค่แบบยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้เอง โอเคมา วันนี้เนี่ยก็เลยจะเอาตัวตัวหม้อเนี่ยนะมา create เมนูซี่โครงหมูซอสเกาหลีชีสทุกคนจะต้องร้องกรีดร้องด้วยความแบบโอ้แน่นอนสวิทำมีอะไรบ้างไปดูกันเลย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนอะก่อนอื่นเราแนะนำว่าให้เพื่อนๆศึกษาวิธีการใช้ให้ละเอียดก่อนนะอันนี้ก็เป็นการใช้ครั้งแรกของเราเหมือนกันแต่ว่าเราก็ลองศึกษามาบ้างคร่าวๆพอสมควรแล้วก่อนใช้เนี่ยเขาจะให้เราใส่น้ำแล้วก็ทำการทดสอบหม้อก่อนว่าระบบนู่นนี่นั่น safety อะไรเขาว่ามันโอเคไหมนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการตุ๋นเจ้าตัวกระดูกหมูก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราใช้เป็นกระดูกซี่โครงหมูหนึ่งโล เพราะคิดว่ามันจะต้องอร่อยมาก ใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปนะจ๊ะ ให้พอท่วมๆน้องนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะตามด้วยพวกเครื่องเทศต่างๆเนอะอันนี้เราจะใช้เป็นโอเบใบกระวานโรสแมรี่ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็นโรสแมรี่อบแห้งก็ได้ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการปิดฝานะ จ้ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะหม้ออัดแรงดันของ Tefal กดซื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาเนี้ยมันจะลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนอะสามารถที่จะคลิกใน description ข้างล่างเนอะเดี๋ยวเราใส่ลิงก์เอาไว้ให้กดเข้าไปซื้อได้เลยปิดฝาดังกึบเรียบร้อยแล้วแต่เราจะบิดตัววาล์วระบายแรงดันเนี่ยมาตรงรูปที่เป็นถ้วยข้าวเนอะจากนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดเตาเลย เราจะเปิดความร้อนสูงสุดเนอะจนกระทั่งเขามีไอน้ำเนี่ยพุ่งออกมาทางรูนี้เนอะแล้วปุ่มที่แสดงสถานะการทำงานอ่ะค่อยๆดันออกมาคล้ายๆว่าความดันในหม้อมันถึงจุดที่มันโอเคอะนางก็จะแบบค่อยๆ stand up ขึ้นมา พอมันมีลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะลดไฟลง แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาเนื้อตุ๋นเขาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าน้องเขาเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราครบ ยี่สิบ นาทีทำการปิดไฟเลยจ้า ยกหม้อมา เปิดน้ำผ่านแบบนี้ เป็นการลดอุณหภูมิของหม้อก่อน เวลาที่เราหมุนตัวปล่อยตัวแรงดันออกจากหม้อ มันจะได้ไม่พุ่งฟูขึ้นมาแรงเกินไปเนอะโอเค ตอนนี้ความดันลดลงเรียบร้อยแล้วเนอะสังเกตได้จากตัวปุ่มแสดงสถานะน้อง ตอนแรกที่เขาเด้งขึ้นมาน้องเขาก็จะยุบลงไปแบบนี้ โอเคมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการค่อยๆเปิดหม้อเนอะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้หม้อตุ๋นธรรมดา มันน่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงได้เลย เราเคยต้มกระดูกหมูร่นระยะเวลาได้อย่างมากเลยทีเดียว อันนี้เดี๋ยวเราคีบน้องเขาออกมาก่อนเนอะเพื่อเตรียมสำหรับการทาซอสเกาหลีของเราเฮ้ยเอาไปทำแบบต้มแซ่บเล้งเล้งอะไรนี่น่าจะแบบฟินนะ อุ้ย อืมดีคือดีคือนุ่มคือยุ่ยจริงๆ หยิบกินกันอย่างเงี้ยจนหมดละ ดีใช่ปะ มา โอเค เดี๋ยวเราพักน้องหมูเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาทำการผสมซอสเกาหลีกันเลย ส่วนผสมก็จะมีโคชูจัง หกสิบ กรัม โชยุ สามสิบ กรัม corn syrup หกสิบ กรัม กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาล สามสิบ กรัม จากนั้นเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันเลย ไอโคชูจังอ่ะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนอะ
ใน Lazada มีขายเนอะมีทั้ง corn syrup แล้วก็ตัวโคชูจังเลย
corn syrup มันก็จะให้ความข้นอะไรอย่างนี้ ในส่วนนี้เพื่อนๆลองชิมดูก่อนก็ได้เนอะปรับรสได้ตามใจชอบปกติซอสเกาหลีส่วนใหญ่มันจะมีรสเผ็ดหวานนำเนอะก็ลองปรับได้ตามที่ชอบเลยจ้าปกติซี่โครงตัวนี้เขาตุ๋นเสร็จแล้วเขาจะนำเข้าเตาอบใช่ไหมแต่วันนี้เราไม่อบแล้วกันเผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้มีเตาอบเนี่ยจะได้สามารถที่จะทำได้เดี๋ยวลองใช้วิธีใช้กระทะแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะอยากกินแล้วอ่ะทาซอสลงไปเอาให้ชุ่มฉ่ำเลยโอเคจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำน้องเขาตั้งบนเตาเลยแล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟเลยจ้า หาฝาอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆสามารถนำมาครอบกระทะได้เนอะครอบปิดเขาเอาไว้ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราจะตุ๋นๆเขาแบบนี้ไปประมาณ สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาพลิกกลับอีกด้านหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังในขั้นตอนนี้ก็คืออย่าปล่อยทิ้งเขาเอาไว้นานมากเพราะว่าในตัวซอสอะมันมีน้ำตาลถูกป่ะแล้วเขาจะไหม้ค่อนข้างเร็วเพราะว่าไฟมันโดนโดยตรงมันไม่ได้เหมือนเข้าเตาอบตัวซี่โครงหมูของเรามันอาจจะไม่ได้ดูแห้งอะไรอย่างนี้ขณะที่เราเอาเข้าเตาอบเนอะแต่ว่าก็ได้ในระดับหนึ่งละกันมันก็จะดูมีความแบบชุ่มฉ่ำจุยซี่จุยซี่นำน้องหมูของเราพักไว้บนจานเลยจ้าโอเคต่อมาเดี๋ยวมาทำซอสชีสกันเลยเตรียมหม้อมาจ้าเปิดเตาเลยเนอะใส่เนยสดลงไป
พอเนยละลายได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปเนยแล้วก็รีบผัดเขาให้เข้ากันเลย ระวังเขาแบบว่าจับตัวกันเป็นก้อนเนอะก็รีบๆผัดรีบๆแบบแผ่ๆเขาหน่อย ใส่มันฝรั่งต้มสุกที่เราทำการนำเขาไปบดเอาไว้ลงไป ตามด้วยนมสดอีก สองร้อยมิลลิลิตร จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่พระเอกของเราแล้วนี่ก็คือมอสซาเรลล่าชีสขูดนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย ก็คอยคนเขาเป็นระยะระยะเนอะป้องกันไม่ให้ก้นไหม้เนอะจนกว่าเจ้าตัวชีสของเราจะละลายดีนะจ๊ะ
โอ้ โห
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะปิดไฟเลยพอแล้ว
ทุกคนดูดิ
ไม่ดีรอแล้วค่ะ เตาเตาก็ไม่ต้องเก็บไปอย่าไป ขอที่ให้น้องเขาหน่อยค่ะ
พันอย่างเงี้ยเหรอมหากรรมความอ้วน เฮ้ยดีว่ะคือเนื้อแบบว่ามันมีความนุ่มยุ่ยมากๆอ่ะแล้วพอมาเจอแบบซอสเกาหลีที่แบบว่ายิ่งมาเจอแบบชีสอีกอ่ะโคตรแบบ
ตายไปเลยจริงมันทำได้ง่ายมากๆเลยนะ
พอมีไอตัวหม้ออะไรต่างๆอ่ะมันก็เลยทำให้การทำอ่ะมันเร็วขึ้นจากปกติที่แบบว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงที่บอกไปเนอะมันก็แป๊บเดียวเองอ่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะสามารถที่จะคลิกใน description ข้างล่างเนอะเดี๋ยวเราใส่ลิงก์เอาไว้ให้กดเข้าไปซื้อได้เลย
ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเจ้าตัวหม้อตัวเนี้ยจะแถมเป็นกล่องถนอมอาหารที่สามารถที่จะนำเข้าไมโครเวฟได้อีกสี่กล่องคือแถมกันไปเลย คือลดแล้วก็แถมไปอีกอะไรอย่างงี้จำเป็นว่าแค่จะต้องหม้อก็ได้นะใน Lazada เขามีแบบพวกอุปกรณ์ทำขนมทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ส่วนตัวแอบไปส่องๆไว้นะพิมพ์ซิลิโคนรูปกระต่ายน้อยไว้อยู่ ยังไม่ได้จัดเดี๋ยวว่า birthday นี้จะต้องไปจัดให้แน่ๆนะจ๊ะลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมยังไงก็อย่าลืมเข้าไปช็อปด้วยเนอะเหลืออีก ห้า วันนับถอยหลังไปคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลย Happy Birthday Lazada ค่ะ Happy Birthday to you ช่วยร้องหน่อยช่วยร้อง Happy Birthday to you ใครลองไปทำกินอะไรยังไงแล้วเมนมาบอกพูดคุยกันได้นะจ๊ะ จะแท็กรูปมาอวดกันก็ได้นะ damage นี้คือแรงมากเวอร์ <laughs> ทำอะไรกินดีมาทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรงยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินซี่โครงหมูชีสก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย